ถ้าผู้ชายไทยแก่ๆมาจีบอะเอาไหมนะนะคะ พอดีบ้านหนูอะไม่ใช่บ้านพักชรานะคะ
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกับบ่าวน้อยคนไกลบ้านอีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องทั้งจากฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะพี่น้องที่เขามาติดตามแล้วก็รับชมบ่าวน้อยเด้อพี่น้องใกล้สิ้นเดือนแล้วพี่น้องวันที่สามสิบแล้วเนาะมื้อนี้พบพ้อกับบ่าวน้อยใกล้สิ้นเดือนอีกคือเก่าสิ้นเดือนคือสิ้นใจเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ได้หยังเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ารับประทานข้าวแลงหรือว่ากินข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้ก็คือเก่าพี่น้องผัดกะเพราคือเก่าพี่น้องเพราะว่าอยู่ร้านอาหารบ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ยสิกินอาหารบ้านเฮาก็บ่ได้อยู่ในเมืองพี่น้องเนาะ <laughs> แถวนี้ก็หาตลาดยากอาหารอีสานนะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ค่อยไปจั่งใดกินแต่ผัดกะเพราบางทีก็ผัดผักพี่น้องอยู่นี่แหละเนาะ <laughs> นี่แหละพี่น้องสู้เนาะพี่น้องสู้ไปเนาะเพราะว่ามาเป็นนั่นพนักงานหรือว่าเป็นลูกน้องเพิ่นก็ต้องสู้เนาะพี่น้องเพื่ออนาคตพี่น้องเพื่อได้เงินได้คำกลับไปสร้างเนื้อสร้างตัวหรือว่ากลับไปให้พ่อแม่ใช้เนาะพี่น้องเนาะซื้อกินซื้ออยู่แหละพี่น้องอาชีพของเราเนาะถ้าบ่สู้ก็อยู่บ่ได้ซะพี่น้องคือเพลงแหละเนาะ <laughs> ถ้าบ่สู้ก็อยู่บ่ได้พี่น้อง โอเคพี่น้องพบพ้อกับบ่น้อยมื้อนี้เนาะอ่าสำหรับยามแลงๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิมาเสนอคลิปอ่าเพื่อนบ้านอีกคือเก่าพี่น้องก็สิโดดมาไกลพี่น้องเอ้ยไปชายแดนหน่อยนึงอ่าพี่น้องจากทางอ่าพม่าเนาะหรือว่าสาวพม่าคนหนึ่งพี่น้องได้โพสต์คลิปทางเฟซหรือว่าทาง TikTok นะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าพี่น้องจั่งซี้ <laughs> ผัวไทยนะไม่เอาดอกนะเพิ่นว่าพูดจั่งซี้แหละอาจสิเว้าถูกเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะถ้าผัวไทยมาจีบบอกนะไม่เอานะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าจั่งซี้แหละที่บ้านผมไม่ใช่บ้านพักชรานะพี่น้องเนาะเพราะว่าหนูไม่เอาหนูไม่มีเงินเรียนหรือว่าไม่มีเงินเลี้ยงหรือว่าอะไรสักอย่างพี่น้องไปฟังช่วยกันว่าสิเป็นจั่งใดนะพี่น้องเนาะคลิปหลังจากคลิปนี้พี่น้องเอ้ยไม่มีเงินเลี้ยงหรือว่าไม่มีเงินเรียนหรือไม่มีเงินเลี้ยงฟังดีๆพี่น้องบ่น้อยว่าฟังออกบ่คักฟังแล้วฟังอีกอยู่อาจสิบ่มีเงินเรียนก็ได้นะพี่น้องเนาะสำหรับบ่น้อยนี่พี่น้องเด้อฟังบ่น้อยเข้าไปอ่าฟังบ่น้อยจนจบเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่น้อยสิเล่าให้ฟังฝั่งลาวก็บ้านบ่น้อยก็มีหลายๆคนบอกตามตรงพี่น้องได้อ่าแฟนเป็นคนไทยหรือว่าได้ผัวเป็นคนไทยพี่น้องบางคนก็แล้วแต่คนชอบคนหยังเนาะพม่าหรือว่าสาวสาวพม่าคนสวยคนนี้พี่น้องไปเบิ่งคอมเมนต์เบ้ายับเลยพี่น้อง <laughs> บ้านบ่น้อยก็มีได้พี่น้อง ผู้หญิงอายุ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก หรือว่าหา สามสิบ นี่ได้ผัวคนไทยนี่ได้แฟนคนไทยอายุ สี่ห้าสิบ ก็ยังมีแม่นบ่พี่น้องเนาะตามอีตามคนชอบหรือว่า อันนี้นะพี่น้องเนาะแล้วแต่คนชอบคนมักพี่น้องมัน ห้ามความคิดหรือว่าความคิดบ่คือกันนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่อนาคตหรือว่าหรือว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมนะพี่น้องว่าสิได้จั่งใดนะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าสิเลือกเออคนไทยเอามาคนเฒ่าจั่งซี้เราเลี้ยงบ่ได้พี่น้อง เราก็บ่ต้องเอาไว้นี่จั่งซี้ก็บ่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะ มันขึ้นอยู่กับฟ้าลิขิตนะพี่น้องเนาะที่สิมาพบพ้อกันหรือว่าเจอกันอายุไม่สำคัญนะพี่น้องเนาะขอแค่รักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่านะพี่น้องเนาะบ่ผิดบ่เถียงกันก็พอพี่น้องเอ้ย ในบ้านบ่น้อยก็มีหลายคนนะพี่น้องเนาะบางทีคนก็อยู่มาอยู่กรุงเทพโดนๆอย่างเมื่อบ้านที่หนึ่งเนาะมาอยู่บ้านแฟนนะพี่น้องเนาะหลายคนแฮ่งอยู่ลาวได้ผัวคนไทยนะพี่น้องเนาะได้แฟนเป็นคนไทยหรือว่าอ่า อ่าผู้ชายเออผู้หญิงฝั่งลาว เออผู้หญิงฝั่งไทยได้ผัวเป็นคนลาวก็หลายส่วนมากก็ อ่าผู้หญิงได้ผัวฝั่งไทยหรือว่าได้แฟนฝั่งไทยก็หลายอาจสิมีอายุหรือบ่มีอายุอันนี้ก็บ่เกี่ยว อิงตามความคนชอบเนาะพี่น้องเนาะชอบไผมันเนาะอันนี้มาเว้าว่า <laughs> อะไรวะพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปเนาะพี่น้องเนาะบ่น้อยก็จำบ่ค่อยได้เพราะว่าบ่น้อยก็บ่มีโทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่น้อยสิขึ้นคลิปให้ อีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะขนาดโทรศัพท์นี่ก็ความจำก็น้อยพี่น้องก็ได้ลบคลิปตลอดแล้วก็มาเฮ็ดใหม่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องสุดยอดเนาะสาวพม่าคนนี้ รู้สึกว่าคลิปนี้อาจสิหลุดหลายได้พี่น้องสาวพม่าคนนี้เนาะ คนไทยก็ไปคอมเมนต์ด่ายับเลยเนาะเดี๋ยวคลิปนี้บ่น้อยปล่อยไปก็อาจสิคือว่าแหละพี่น้อง อยู่ดีๆก็มาว่าจั่งซี้มันก็บ่ถูกต้องพี่น้อง บอกว่า ผัวไทยนะไม่เอาผัวคนแก่ กลัวเลี้ยงไม่ได้กลัวเรานะไปเลี้ยงเขา แล้วแต่เป็นบางคนนะพี่น้องเนาะ แล้วแต่เป็นบางคนนะพี่น้องเนาะอันนี้เด้อพี่น้องแล้วแต่เนาะ บางทีเอากันไปแล้วก็เรามีเขามีอาชีพของเขาหรือว่า เขาจะอาจมีเงินมาก็ได้หรือว่ามีอาชีพทำอาชีพเป็นของเจ้าของไม่ใช่ว่าเอาไปปุ๊บไม่ใช่ว่าไปจะนอนเลี้ยงเงี้ย ไม่มีไม่มีไม่พูดอย่างนั้นไม่เอาไม่เอาไม่ถูกต้องนะพี่น้องเนาะ ขาชอบคนแบบใดก็เอาคนแบบนั้นพี่น้องอย่าไปว่าว่าคนแก่คนเฒ่ามันบ่ถูกต้อง ฟ้าลิขิตมาให้จั่งซั้นก็เอาจั่งซั้นพี่น้อง ขนาดบ้านบ่น้อยอายุสิบห้า สิบสี่ สิบสองปีเอาผัวห้าสิบ หกสิบหลายแฮงพี่น้องมีหลายเคสแฮงเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นว่าหลายหลายสุดเลยพี่น้องตอนบ่น้อยอยู่บ้านก็เคยไปถ่ายอยู่คู่หนึ่งนะพี่น้องเนาะอายุสิบห้าปี เอาคนอายุห้าสิบเอ่อห้าสิบเจ็ดปีพี่น้องก็ยังมีเนาะพี่น้องเขาพาคอนนำกันคู่มื้อก็มีลูกสองคนก็ยังมีพี่น้อง อายุไม่สำคัญขอแค่รักกัน รักเดียวแล้วก็พอนะพี่น้องเนาะอย่าไปคิดอิหยังมากมายชีวิตเฮานะพี่น้องเนาะเกิดมาครั้งเดียวต้องใช้ให้คุ้มนะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าชาติหน้าเราสิได้เกิดมาอีกบ่พี่น้องเอ้ย
ถ้าผู้ชายไทยแก่ๆมาจีบอะเอาไหมนะนะคะ พอดีบ้านหนูอะไม่ใช่บ้านพักชรานะคะ ไม่เอานะคะหนูไม่มีเงินเรียนนะคะ
เป็นจั่งใดพี่น้องรับชมแล้ว <laughs> ฟังซอยกันพี่น้อง เราเว้าภาษาพอ่าอยากออกภาษาพม่าแหน่ฝรั่งแหน่เอิ้นภาษาไทยแหน่พี่น้องเอ้ยอยากออกแบบสำเนียงอะไรเนี่ยเนาะทางพม่าหน่อยหนึ่งบ่น้อยก็ฟังลงท้ายคำว่า อ่า ไม่มีเงินเรียนหรือว่าไปเลี้ยงไม่มีเงินเลี้ยงบ่หรืออิหยังสักอย่างพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องบ่น้อยก็อ่าอาจสิพูดผิดพูดถูกก็กราบขอโทษขออภัยนำเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยอ่ามาเบิ่งสาวอ่าพม่าคนนี้ เลือกอ่าผัวนะพี่น้องเนาะ <laughs> ผัวไทยไม่เอานะว่ะกลัวไม่เรียนไม่มีเงินเรียน ไม่ใช่บ้านพักชรา จบข่าว <laughs> โอเคพี่น้องบ่น้อยพูดผิดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องที่พูดผิดพูดบ่ถูกเนาะสำหรับคลิปนี้บ่น้อยก็สิขอตัวลานอนก่อนพี่น้องเที่ยงคืนแล้วพ้อกันคลิปใหม่หรือว่ามื้อหน้าพี่น้องอยากให้บ่น้อยเฮ็ดคลิปหยังก็คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวทางต่างประเทศนำเนาะสำหรับคลิปบ่น้อยก็สิขอตัวลาขอขอกล่าวว่าสวัสดีและสบายดี